เจอแล้วค่ะ นี่นะคะ ดอกหนึ่งอย่างสวยเลย เพื่อนๆจ๋า นี่ อู้ ป๊าด อีกดอกหนึ่งตรงนั้นนะคะ โอ้ย ดูเห็ดอันนี้ ป๊าด ขึ้นเต็มเลยนะคะนี่ ป๊าด เห็ดอะไร ขึ้นอีกแล้วนี่ นี่นะคะ ขึ้นเต็มเลยนะคะนี่
Den får du ikke ta bilde av.
อุ้ย
Mamma, det får du ikke ta bilde av.
อุ้ย Det er så mange นี่นะคะ อุ้ย เยอะมากๆเลยนะคะนี่ โอ้ ซบ อู้ เต็มเลย
Mamma, kom. Jeg vil
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนจ้า ตอนนี้เราก็มาบ้านพักตากอากาศนะคะ นี่เห็ด เห็ด เห็ดค่ะ เห็ดเพื่อนๆจ๋า เห็ดดูนะคะ โอ้ย อุ้ย ดูตรงนี้ โอ้ย เห็ดอะไร อันนั้นอย่างใหญ่เลยนะคะ นั่นน่าจะเห็ดผึ้งนะคะ ก็จะอันนี้เห็ดขาวๆ อันนี้นารีไม่รู้จักนะคะ นี่ดู โอ้ย นี่อีกอันนึง นี่นะคะ ไป ไป พาน้องอแมนด้าเข้าป่า ป่าติดกับบ้านพักนะคะ อุ้ย อแมนด้าเสีย โอ้ย อันนี้ก็เห็ดอะไรไม่รู้จักเลย ดำๆ เราก็ไม่จับเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้จัก โอ้ย เสียนะ โอ้ย ดูตรงนี้เพื่อนๆ อุ้ย เห็ดอะไร
Mamma, jeg fant den før.
อู้ ดูอันนั้น อันนี้เห็ดอะไรเอ่ย
Mamma, jeg fant den store soppen før.
ดูสิเพื่อนๆ เห็ดอะไร โอ้ย ไม่รู้จักอ่ะ <laughs> อยากเก็บแต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร โอ้ย นี่ ขึ้นอย่างสวยเลย Amanda, forsiktig. Ikke ta på. Ikke, Amanda.
Ja, men jeg fant den soppen før. Oi, mamma, det er sopper. To eller tre sopper oppi treet der.
โอ้ย ดูตรงนี้เพื่อนๆ ดูตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้ย ขึ้นเต็มเลย ดูนะคะนี่ โอ้ย ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าเนาะ เห็ดเขานี่ โอ้ย โอ้ย ดู ว้า ดู ป๊าด นี่
Jeg må tisse.
เต็มเลยนะคะนี่
Jeg må tisse.
Ja.
Kan jeg bare tisse her?
เดี๋ยว ดูนะคะ นี่ขึ้นเต็มเลยนะคะ เพื่อนจ๋านี่ โอ้ย เห็ด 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 <laughs> ตื่นเต้น เห็นแค่นี้ก็ยังตื่นเต้นนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเก็บได้หรือเปล่านะคะ เพื่อนจ๋า อุ้ย ดู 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 ไปทางนู้น นี่ นี่ เราจะไม่ อ้อย เหยียบไปแล้ว โอ้ย ขึ้นตรงนี้ก็เหยียบไปแล้วได้เพื่อนๆ นี่ เละหมดเลย นี่ นี่นะคะเพื่อนๆจ๋า โอ้ย ดู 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 เห็ดอะไรเนาะ ว้าว
Oi, mamma.
โอ้ย ขึ้นเต็มเลย เห็ด พี่น้องเอ้ย เห็ด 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 โอ้ย ดูเห็ด อันนั้นน่าจะกินไม่ได้นะคะ สีแดงๆ โอ้ย Forsiktig มันนะ นี่นะคะ อันนี้เห็ดสีแดงๆ เนาะ นี่น่าจะกินไม่ได้นะคะเพื่อนจ๋า โอ้ย นู่น ขึ้นอยู่ โอ้ย ขึ้นอยู่ใต้ต้นไม้ฝั่งนู้นนะ อุ้ย เต็มเลย อุ้ย Se มันนะเนี่ย อันนั้น โอ้ย ไม่ได้มา มารอบนี้เห็นเต็มเลยนะคะเพื่อนจ๋า โอ้ย ดู ดู ดูเขาขึ้น อุ้ย เห็ดอะไรเนาะ